โอเคนะครับผมครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven กันเดิมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Epic Raft กันใน part ที่ 4 กันแล้วนะ ทุกคนก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมนี้หลังจากที่ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนาน <laughs> ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะฮะทุกคนโอเคนะคือ part ที่แล้วเราก็ได้ไปสำรวจ เกาะนี้ใช่ไหมไปสำรวจเกาะนี้กับเกาะนี้คือเป็นเกาะกระดูกกับเกาะอันเนี้ยโรงแรมอ่ะ ไปเกาะโรงแรมคือผมไปศึกษามาแล้วนะทุกคน คือเกาะโรงแรมเนี่ยคือเราสำรวจไม่ครบเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจะมาสำรวจโรงแรมอ่ะให้มันครบเดี๋ยวเราจะมาบอกกันด้วยว่าไอ้พวกอุปกรณ์อ่ะมันอยู่ตรงไหนบ้างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบ สำรวจให้ครบก็แล้วกันเนาะสำหรับ part นี้สำหรับโรงแรมที่เราจะไปนะฮะก็คือโรงแรมตรงนี้แหละโอเค แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ craft อันนี้มาแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็มีฉลามมาตบแพเรามึงจะตบอะไรกันนักกันนะ สองทีสองทีมีเดี้ยงเนี่ยทุกคนผมก็ได้ craft อันนี้มาแล้วนะ เนี่ยอันนี้มันจะแบบให้ craft ผ้าเช็ดมือเนาะเราสามารถ craft ผ้าเช็ดมือได้ หลังจากที่เรา craft แล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาผ้าเช็ดมือมา craft เป็น bandage ได้ แต่ว่าตอนนี้คือใบตองของผมมีค่อนข้างที่จะน้อยคือหลักๆเลย ผมเอาไปใช้หมดแล้ว <laughs> คือผมเอาไปใช้หมดแล้วอ่ะคือผมเอาไปทำ bandage แล้วก็ผมก็ไปฟาร์มเกาะเนี้ยมารอบหนึ่งเว้ยไปฟาร์มเกาะนี้มารอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันรีแล้วมันรีแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันใหม่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดตรงนี้แล้วนะทุกคนผมอัปเกรดตรงนี้แล้ว ผมอัปเกรดกล่องให้มันแบบโหดกว่าเดิมอ่ะให้มันใส่ได้เยอะกว่าเดิมเห็นไหมตอนนี้ไม้ผมมีโคตรเยอะ คือไม้มีเยอะนะแต่ใบตองมึงหมดอ่ะประเด็น <laughs> เหลืออยู่20 อันเนาะคืออัปเกรดนี่ก็ไม่ยากเนาะเดี๋ยวผมก็แค่ craft ตะปูมาผมก็อัปเกรดได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เอาแบบแค่นี้ไปก่อนเนาะสำหรับตรงนี้ก็คือเราเอาปลาฉลามเราเอาหนังฉลามนะทุกคนเราผิวหนังฉลามมา craft เป็นอันนี้เราก็จะเอามาอัปเกรดได้เหมือนกัน เพราะว่าของอัปเกรดเราต้องการผิวหนังฉลามที่เอามาทำเป็นแบบเนี้ย อะไรประมาณนั้น โอเคนะทุกคนเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจะไปทำการสำรวจเกาะอันนั้นดูเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกาะนั้นอ่ะมันจะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะไปบอกด้วยว่าเราฟาร์มตรงไหนได้บ้างเนาะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเกาะนี้บ่อยๆคือต้องฟาร์มบ่อยมากสำหรับเกาะนี้เพราะว่าผมต้องการเหรียญด้วยเพราะว่าอันดับแรกเลยหลังจากที่เราได้เหรียญใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเอาเหรียญอ่ะไปทำการไปซื้อเป็นกระเป๋า เพราะว่าผมต้องการกระเป๋าใหม่คือกระเป๋านั้นมันประมาณ100 บาทตอนนี้เราก็ได้26 บาทแล้วโอเคอันนี้คือผมของที่เราไปได้มานะทุกคนอันนี้คือของที่เราไปได้มาก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าสกรูนี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะสกรูนี่ผมไปฟาร์มอีกเกาะหนึ่งโอเคสำหรับไอ้พวกอาหารนี่ก็จะได้มาตรงนั้นแหละได้มาตรงเดียวกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปก่อนนั้นเลยก็แล้วกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไป ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปเลยแล้วกัน <laughs> ไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเกาะนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะเนี่ยที่เราต้องการคือเราต้องการอันนี้เว้ยนี่ผมต้องการกระเป๋าเนี้ยมันจะเพิ่มให้8ช่องแต่ตอนนี้เราเพิ่มได้แค่5ช่องไงเราจะได้เปลี่ยนกระเป๋าใหม่กันสักทีเดี๋ยวผมต้องการกระเป๋าเราต้องการกระเป๋าด้วยเนาะแต่ว่าคงจะอีกนานเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยันมาฟาร์มก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยๆขยันมาฟาร์มเรื่อยๆก็น่าจะพอได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวตรงเนี้ยก่อนเนี้ยให้มันสุดเลยเพราะว่ามันใหญ่มากเนาะสำหรับเกาะนี้เกาะนี้มันใหญ่มากเลยเว้ยทุกคนเราแบบรีวิวไปเรื่อยๆเนาะคือตอนนี้เราก็ได้หอกใหม่กันด้วยเราแบบไม่ต้องซีอะไรมากมายเนาะเราก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วก็เก็บเหรียญไปด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้ห้องเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเลยเว้ยห้องเนี้ยมันมีเฉพาะตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบตรงให้ bandage อ่ะมันมีเฉพาะตรงนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปก็ได้เราแค่ไปยืนแบบข้างๆคือ part ที่แล้วใช่ไหมทุกคนคือ part ที่แล้วอ่ะผมเข้าตรงนี้ไม่ได้เว้ยคือ part ที่แล้วผมเข้าตรงนี้ไม่ได้เนี่ยผมเข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคือผมก็เลยไม่ได้เข้าแต่ว่ามันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งเว้ยคือผมไปรู้ตรงนอก part อ่ะมาสำรวจนอก part คือผมเพิ่งมารู้ว่ามันมีทางเข้าอีกตรงนึง คือมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังเรามันแบบสายตุยตูดอ่ะ เราแบบสายเข้าทั้งหลังอยู่แล้ว <laughs> โอเคเนี่ยมันจะมาอยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยคือมันจะมีอันนี้อยู่อันหนึ่งเว้ยที่มันแปลกสีอ่ะเนี่ยมันจะมีรั้วแปลกสีเราสามารถทุบได้แล้วเราก็สามารถเข้าข้างหลังได้เห็นปะโคตรเฟี้ยวเลยคือสรุปว่าแบบ part ที่แล้วเราฟาร์มได้โคตรน้อยเลยเพราะว่าเราแบบไม่รู้เพราะว่าครั้งแรกไงก็เลยแบบไม่ค่อยจะรู้สักหน่อยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็รู้แล้วก็ฟาร์มกันยับยับนะฮะทุกคนผมอาจจะฟาร์มไปเร็วสักหน่อยเพราะว่าก็เคยมาฟาร์มแล้วอ่ะเจออะไรก็เอาไปหมด เจออะไรให้ฆ่าก็ฆ่าเจออะไรให้เอาก็เอา <laughs> แม่ง เอาให้หมดอ่ะโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็สำรวจไปนะทุกคนเราจะเอา bandage มาด้วยมันอาจจะเป็น bandage หรืออาจจะเป็นผ้าก็ได้เราก็จะเอามาให้หมด สำหรับตรงนี้ใช่ไหมเป็นผ้าก็มี อยากเกินรู้ใจโอเคเดี๋ยวฟาร์มให้หมดเนาะ เพราะว่าผมต้องฆ่าซอมบี้ทุกตัว เห็นไหมอันนี้มันต้องเปิดจากข้างในเข้ามาข้างนอกแต่ว่าแม่งประตูมันก็เข้าไปข้างในอยู่ดี <laughs> แล้วก็น้ำตรงนี้ผมก็ได้รู้แล้วนะว่าเราจะปิดน้ำยังไงเนาะเราต้องปิดน้ำก่อนเราถึงจะลงไปได้นะแต่ว่าผมรู้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปิดน้ำกันเดี๋ยวตอนนี้ก็เคลียร์กระเป๋ากันไปสักหน่อยโอเค มา เดี๋ยวปล้นตังไปด้วยแล้วก็เข้าห้องพวกนี้ไปด้วยเนาะเราต้องเปิดทุกห้องโอเคสวัสดีซอมบี้สวัสดีซอมบี้ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมไม่ได้เล่นนานเกมเนี้ยแบบเนี้ยมันจะมีแบบบอสด้วยเนาะมันจะมีบอสด้วยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเราตอนนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนมีเมล็ดทานตะวันไม่ใช่เมล็ดทานตะวันนี่เมล็ดฟักทองเอามาทำไมวะเนี่ยออกไป โอเคสวัสดีครับตรงนี้ก็โล่งโจ้งไม่มีอะไรไปครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เราไม่ได้ไป part ที่แล้วก็คือตรงนี้คือตรงนี้มันจะมีแบบที่ปิดน้ำแล้วเราก็มาปิดน้ำได้นะทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ปุ๊บเห็นทุกคนเห็นอันนี้หรือเปล่าเห็นนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันสามารถทุบได้เว้ย มันสามารถทุบได้ เพิ่งรู้เพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้จริงเพิ่งรู้จริงอะไรที่ผมไม่เอาผมก็ขอทิ้งไปก่อนเนาะเพราะว่าตรงถังขยะเนี่ยมันจะเป็นเศษเหล็กที่เราต้องการเว้ย มันจะเป็นเศษเหล็กที่เราต้องการคือผมต้องการเยอะมากโอเคสำหรับดีบุกนี่ผมก็จะไม่เอาไป มาครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ใหม่เนาะเป็นที่ใหม่ที่เราจะมาสำรวจคือ part ที่แล้วเราไม่ได้มาถึงตรงนี้เพราะว่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วเราก็จะมาเนาะนี่ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้จะเป็นที่เปิดวาล์วน้ำ ที่ปล่อยน้ำนะทุกคนมันจะปล่อยน้ำตรงอันนั้นออกไปโอเคอุ้ยหอกแม่งใกล้จะหมดแล้วด้วยโอเค ไป โหเลือดมึงก็ลดไม่หยุดเลยเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการปล่อยน้ำออกไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือผมก็ได้มาสำรวจแล้วคือข้างล่างมันก็จะมีปูโง่ๆ2ตัวแล้วก็จะมีไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันจะให้กุญแจเว้ยทุกคน ซอมบี้ตัวนี้มันจะให้กุญแจแต่เราจะทำการฆ่ามันนี่มันจะให้กุญแจเนี่ยมันจะมีกุญแจเว้ยเดี๋ยวเราจะเอากุญแจตรงนี้ไปเปิด เราจะเอากุญแจตรงนี้มาเปิดตรงนี้ ปึ๊บหลังจากที่เราเปิดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราต้องเปิดประตูฝั่งซ้ายก่อนนะ มันจะมีเปิดประตูอุ้ยแล้วมันก็จะมีบอสติดเชื้อโง่ๆตัวหนึ่ง ลืมไปว่ามีแกอยู่ด้วยลืมไปอุ้ยจะตายเอาจะตายเอาใจเย็นดิขอฆ่าหน่อยแล้วกันคือบอสตอนนี้มันก็ไม่ให้อะไรมากเนาะมีเหรียญอยู่เอ้ยมีน้ำให้กินอยู่โอเคอย่างน้อยก็ไม่หิวตายคือตรงนี้จะเป็นที่ที่เปิดประตูเนาะทุกคนมันจะมีอยู่2ปุ่มคือเราต้องเปิดฝั่งซ้ายก่อนเนาะเราต้องเปิดฝั่งซ้ายก่อนเพราะว่าฝั่งขวามันจะเป็นมันต้องมาเอากุญแจฝั่งซ้ายก่อนอ่ะ ก็อะไรประมาณนั้นเราต้องเปิดฝั่งซ้ายก่อนก็เอาง่ายๆก็เปิดฝั่งซ้ายก่อนโอเคนะ จะตายเอาจะตายเอาโอ้ bandage มันก็มีน้อยน้อยโอ้โห ตอนนี้ bandage ผมมีอยู่แค่เดียวทุกคนจะตายห่าปะเนี่ยตรงนี้ฟาร์มอะไรไม่ได้โอเคมาครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะได้ไปเอากุญแจเพื่อที่เราจะไปฝั่งขวา คือเราต้องที่เราจะมาฝั่งซ้ายก่อนเพราะว่าเราจะมาเอากุญแจเพื่อที่เราจะไปฝั่งขวาด้วย เพราะว่าถ้าเราไปฝั่งขวาก่อนคือยังไงเราก็ต้องมาฝั่งซ้ายก่อนอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มีกุญแจ อะไรประมาณนั้น <coughs> แล้วมันก็จะมีที่หนึ่งนะทุกคนที่เราจะสามารถที่จะหาอาหารได้น่าจะเป็นห้องครัวนี่แหละเราจะสามารถหาอาหารได้อะ ที่ผมเอาไปไว้ในหีบอะก็คืออาหารพวกนี้แหละ คือผมไม่รู้ว่าอาหารพวกนี้มันจะเพิ่มเลือดให้เราหรือเปล่าเนาะถ้าเพิ่มก็น่าจะดีอยู่ไม่น้อย ก็น่าจะดีอยู่ไม่น้อยนะเดี๋ยวขอดูกัน โอ้เพิ่มหัวใจอยู่5นะอยู่นะอย่างน้อยก็เพิ่ม5อยู่อันนี้เพิ่มโอ้ยอันนี้ไม่เพิ่มหัวใจว่ะงั้นก็อันนี้เป็นแทบ bandage ก็แล้วกันมีแอร์ด้วยแม่งมึงมีแอร์อยู่ในห้องครัวมึงไม่เหม็นหรือไง <laughs> โอเคค้นถังขยะด้วยเผื่อมันจะมีแบบอะไรอะไรให้เรากิน <laughs> ใบตองพอดีเลย thank you ครับผมโห thank you สำหรับใบตองthank you ใบตองมากๆเลยโอเคได้เป็นเน็ตมา1อันก็ถือว่าดี โอเคมาประตูตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นประตูที่เราจะสามารถที่จะ ได้กุญแจกลับไปเนี่ยกุญแจมันจะอยู่กับไอ้ปูกายพันธุ์เนี่ยคือมันไม่รู้ว่ามันมาเสียบกับไอ้ปูกายพันธุ์ตอนไหนคือเราจะเอา อะไรทิ้งอ่ะเอานี้ทิ้งก็แล้วกันเนาะ เอาผ้าเอ้ยผ้าไม่เอาเอาไม้เอาไม้เอาไม้ไม้นี่ยังไม่จำเป็นเนาะโอเคนะทุกคนคือตอนนี้ผมก็ได้มาทำการมาเอากุญแจแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะหิวน้ำไม่ใช่ค่อนข้างที่จะหิวหรอกคือมึงหิวแล้วแหละตอนนี้มึงเหลือแค่9คือผมแม่งหิวน้ำอ่ะทุกคนคือผมไม่ได้เอาน้ำมาด้วย แล้วอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยมีน้ำให้น้ำหรือเปล่าอุ้ยอยากกันรู้ใจโอ้ยอยากกันรู้ใจอยากกันนัดกันไหมโอ้โหชิบหายโอ้หิวน้ำมันก็ให้น้ำมาเลย <laughs> โอ้ยอยากกันรู้ใจเลยอ่ะโอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยแล้วตรงนี้มึงเปิดไม่ได้นี่หว่าเนี่ยหลังจากที่เราได้กุญแจเราก็จะเอากุญแจเนี่ยมาทำการมาเปิดประตูนี้แล้วเราก็จะเจอบอสโง่ๆตัวหนึ่งแต่อันนี้ไม่ใช่บอสที่โหดที่สุดนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ก็ตีมันไปก่อนมันไม่ใช่ตัวนี้ แล้วตัวนี้มันให้อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ให้อะไรเนาะมันให้กุญแจเรามาอีกหนึ่งดอก เราได้กุญแจมาอีกหนึ่งดอกคือไม่รู้ว่าเอาไปทำไมอุ้ยมันมีที่ฟาร์มไม้หรือเปล่าวะตอนนี้อยากจะได้ไม้มากๆเลยอยากจะได้ไม้มากๆเลยอะครับโอ้โหได้เหรียญมาบาทหนึ่ง ตรงนี้ทนถังขยะเผื่อจะได้น้ำมากิน <laughs> นี่ไปตองนี่ไปตองเอามาทำไมวะเนี่ย งั้นเอาไปตองเอานี้มาใช้เนาะกระเป๋าแม่งเต็มโอเคอันนี้ก็เอามาแทนตรงนี้ โอเคหลังจากที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมขอไปเอาไม้กันก่อนเนาะคือไม้นี่ก็ไม่ยากเลยแถวนี้เลยตรงนี้ฟาร์มแล้ว มันก็มีแค่นี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันจะมีบอสโหดกว่านี้อยู่ตัวนึงมันจะมีบอสโหดกว่านี้อยู่คือน่าจะอยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องกลับมาฝั่งนี้ใช่ไหมอุ้ยค้นถังขยะแป๊บนึงนี่หลังจากที่เราได้กุญแจปุ๊บเราก็จะเอากุญแจมาเปิดตรงนี้แต่ว่าหอกแม่งก็จะพังแล้วว่ะ เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นบอสเว้ยทุกคนบอสตัวเนี้ยโหดโหดโหดจริงหรือหลอกโอเคโหด โหดจริงหรือหลอกไม่รู้แต่เรียกมึง200ไอชิบหายมึงจะเยอะไปไหนบางทีมันก็เยอะไปโอ้โหตีทีละ20โอ้ก็ใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นอุ้ยใจเย็นแป๊บนึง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 ใจเย็นขอตบอุ้ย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 ติดอะไรติดอะไรกูจะตายเอาแป๊บนึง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 อย่าเว้ยใจเย็นดีใจเย็นดีเราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอโอ้แล้วทำไมมันตีบ่ได้แล้วทำไมผมตีไม่ได้อ่ะ อ๋อผมตีไม่ได้ ผมตีมันบ่ได้เนี่ยมันให้ผมไปค้นอะไรไม่รู้ว่ามึงค้นอะไรล่ะกูจะตีมึงอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้หนีมาก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อน เนี่ยมันไม่โชว์เป้าเลยเว้ยทุกคนมันไม่โชว์เป้าเลยไม่ใช่เป้ากางเกงนะเนี่ยคือมันให้ค้นอะไรอู้จะตายกูจะตายแป๊บนึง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 เขา เดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้สายฟ้าเรามีเยอะอยู่สายฟ้าเรามีเยอะเห็นปะสายฟ้าเราอาจจะมีเยอะเพราะว่าเรามี100คือผมคิดว่านะตอนนี้นะเรากลับบ้านไปเพิ่มเลือดกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมันเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเพิ่มเลือดแป๊บนึง โอเคนะครับคือตอนนี้เราก็กลับมาบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เรากลับมาเราก็ต้องคือจริงๆอะผมไม่ได้กลัวมันหรอกคือผมก็แค่อยากเอาของมาเก็บ ผมก็แค่อยากเอาของมาเก็บเฉยๆเพราะว่าของมันเยอะเกินไปเนาะในตัวเราคือของมันเยอะเดี๋ยวผมจะมาคราฟหอกกันด้วยคือหอกอันนี้คือมันไม่มีคุณภาพเลยหอกอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะโล้มันทิ้งแล้วโอเคหอกอันนี้ก็ทิ้งมันไปเนาะเดี๋ยวเราจะคราฟหอกใหม่ไอ้หอกใหม่นี่หอกอันนี้มันดีหอกอันนี้มันดีแล้วเราก็จะคราฟ bandage มาด้วย ใบตองเราเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต้องพาก็ได้เอามาแค่นี้ก็ได้โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ หมด <laughs> หมดเลยโอเคมาแล้วเราก็เอาของมาเก็บมันก่อนเนาะอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้เดี๋ยวก็ขอเก็บไปก่อนแล้วก็เอา bandage ตัวนี้มาด้วยเอานี้มาด้วยอันนี้ก็เก็บปลายผ้า ผ้านี้เราก็สามารถเอาไป craft เป็น bandage ได้เนาะเอาไป craft เพิ่มได้แล้วก็เหรียญเอามาเก็บโอ้ย ตอนนี้ก็ได้40เหรียญแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้กระเป๋าใหม่กันด้วยโอ้โหก็ถือว่าดีเนาะกระเป๋าใหม่คือผมต้องการเลยเราต้องการเลยกระเป๋าใหม่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำไปกินด้วยเดี๋ยวถ้าเจอน้ำเดี๋ยวผมต้องเอาน้ำไปกินด้วยมาครับทุกคนคือตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไป ที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมคือเลือดเต็ม <laughs> เพิ่มเติมคือเลือดเต็มนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็เลือดเต็มร้อยมาอยากจะไฟกับไอพี่เบิ้มกันต่อคือเมื่อกี้ มันตีไม่ได้เว้ยทุกคนคือมันแบบมันเป็นแบบปุ่มให้ค้นหาอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันตีไม่ได้คือเกมมันบั๊ก เกมมันบั๊กคือมันไม่เข้าใจผมเดี๋ยวผมต้องมาแก้แค้นไอ้บอสตัวเนี้ยคือจำไม่ได้แล้วว่าบอสตัวนี้มันให้อะไรเนาะเดี๋ยวเราต้องมาดูเดี๋ยวเราต้องมาดูโอเคมา โอ้โหเรียกมึงเพิ่มด้วยนะประเด็นมา เรียกเพิ่มแล้วตานี้ตีได้แล้วเอาดิเอาดิมันตีทีละ20เนาะเราตีทีละ10โอ้โหโอ้โหเราก็เพิ่มเรียกทีละ20เหมือนกัน bandage เราก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเว้ย เอ้ยทำไมมันยิ่งตีมันยิ่งใหญ่วะรู้สึกว่ามันใหญ่ <laughs> มันใหญ่ขึ้นไหมเห็นปะเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นนะแล้วแม่ง bandage มึงเสียโคตรเยอะเลยโหเมื่อไหร่กูจะได้อีโต้วะกูจะมาจับหน้า <laughs> โอเคได้นี้มาเนาะแล้วก็ได้5ดาวด้วย <laughs> โอเคได้เป็นอันนี้คืออันนี้นี่คือมันต้องการ16อันเนาะ คือมันต้องการ16อันคือตอนนี้เรามีค่อนข้างที่จะน้อยคือมันน่าจะได้ทีละ1อันอ่ะโอ้โหต้องมาฟาร์มอันนี้16ครั้งเฮ้ยบางทีมันก็เยอะไปนะ บางทีมันก็เยอะไปเนาะแล้วสำหรับตรงนี้เท่าที่จำได้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนคือผมก็สำรวจกันครบจนหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วมันก็จะเป็นชายหาดโง่ๆมานั่งก็ไม่ได้ด้วยมันจะเป็นชายหาดโง่ๆแบบนี้แหละคือมันไม่มีอะไรแล้วสำหรับตรงนี้โอเคงั้นเอา bandage มาใส่เอานี้มาใส่ไปครับทุกคนเดี๋ยวขอกินน้ำสักหน่อยรู้สึกหิวโอเคน้ำเต็มเป็นไงล่ะครับ รอบนี้มาแบบ full ของ full แบบ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เหรียญกลับมาด้วย คือตอนนี้เงินผมมีอยู่ 44 เหรียญแต่ว่าต้องมาค่อยๆฟาร์มอ่ะทุกคนคือฟาร์มได้หนึ่งฟาร์มหนึ่งครั้งคือมันต้องรอเวลาให้มันรีแล้วเราก็ค่อยมาฟาร์มเพิ่มคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มน่าจะหมดแล้วแหละเท่าที่ดูก็น่าจะหมดแล้วแหละนะฮะทุกคนแล้วก็กลับบ้านกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไป เกาะใหม่กันด้วยเราจะไปเกาะใหม่กันด้วยโอเคนะเกาะที่เราจะไปเกาะต่อไปก็ไม่ใช่เกาะอะไรเลยก็น่าจะเป็นเกาะอันนี้ ไม่ใช่เกาะอันนี้นะฮะทุกคนน่าจะเป็นเกาะอันนี้แหละคือถามว่าพี่ทำไมต้องไปเกาะอันนี้หลักๆเลย ผมเคยตายเกาะนี้ <laughs> ผมจะไปล้างแค้นฉลามเว้ย คือผมจะไปล้างแค้นฉลามผมก็เลยจะไปเกาะนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเกาะนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปล้างแค้นฉลามกันเพราะว่าแม่งมันทำผมไว้แสบมากสำหรับ part ที่2มันทำให้ผมตาย คือจริงๆอะผมก็โง่เองเนาะคือโทษฉลามก็ไม่ได้มันก็น่าจะโทษตัวเองแต่ว่ามันทำให้ผมตายผมก็ต้องแค้นมันใช่ไหม ผมก็ต้องแบบต้องไปล้างแค้นก็คือต้องไปฆ่ามันนะทุกคนคือฉลามตัวนั้นเลือดน่าจะ300เนาะคือผมไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามสู้ให้ได้แต่สู้ไม่ได้ก็แค่หนีแค่นั้นแหละครับ สับตีนแตกอะบอกเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเก็บของไปก่อนเนาะนี่อันนี้นางฉลามเราเลี้ยงอยู่หนึ่งอันเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ผมต้องการที่จะคราฟธนูเพื่อที่เราจะได้ไปเล่นกับฉลามสักหน่อยคราฟธนูเราก็ต้องเอาแผ่นเทปมาแผ่นเทปนี่ก็ไม่ใช่มีน้อยๆนะฮะคือผมก็ได้คราฟมารอแล้วโอเคน่าจะอันเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละธนูแล้วก็ลูกธนูโง่ๆเดี๋ยวหาลูกธนูก่อนไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ตรงไหนอะ โอเคลูกธนูแล้วก็อันนี้ก็ คือผมคิดว่านะลูกธนูเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ว่ะแต่ว่า ธนูเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ลูกธนูเพราะว่าผมเล่นทีไรคือลูกธนูมึงไม่ลดเลยคือผมจะไม่เอาลูกธนูไปก็แล้วกันเนาะคือผมเชื่อใจในตัวเองว่ามันไม่ใช้ลูกธนูคือตอนนี้ก่อนเนี้ยเราไปไม่ได้เพราะว่าเราขาดตัวเนี้ย คือมันต้องซ่อมอันเนี้ยคือเครื่องไอ้น้ำเนี่ยคือโคตรยากเลยดูดิเนี่ยอันนี้ต้องการตั้ง16อันอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาตรงไหนอันนี้ก็เชือกโอ้โห เต็มไปหมดเลยโอ้โห ปวดหัว <laughs> ปวดหัวบอกได้คำเดียวว่าปวดหัว มันเต็มไปหมดเลยอะทุกคนคือผมแบบไม่รู้อะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะคือมันเยอะมากแล้วก็แผนที่ก็มีอยู่แค่นี้ให้ไปอยู่แค่ไม่กี่เกาะเนาะแต่ว่าเราไปเกาะนี้กันเลยดีกว่าปะ พูดมากชิบหายเลยโอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้เราก็มาเกาะที่เราตามหาไม่ใช่ตามหาหรอกก็เกาะที่เราตั้งใจที่จะมาแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับแป๊บ ปลาฮะ คือเราต้องใส่อะไรกันบ้างเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ เฮ้ยปลาครบคือมันต้องการไม้กับเชือกโอ้ยมันต้องการเชือกด้วย โหลืมมาเชือกมาตรงนี้ล่ะตรงนี้ต้องการตะปูตะปูเรามีแล้วอันนี้ก็ต้องการเชือกเดี๋ยวผมต้องไปคราฟตะปูเพิ่มใช่ไหมเนี่ยตะปูคือตรงนี้2แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น4โอเคกลับไปกลับบ้านครับทุกคนอุ้ยมีอันนี้ด้วยขอข้าน ฆ่าอู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงแอมเนี่ยเลือด300เดี๋ยวเราจะฆ่ามันนะทุกคนสำหรับ part นี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะโหดกว่ากันเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนแป๊บนึงตอนนี้ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่พร้อมคือมันบอกว่าต้องการไม้แล้วก็เชือกแล้วก็ตะปู4อันใช่ไหมคือผมต้องไป craft ตะปูมาเพิ่ม1อันโอ้โหกลับไปกลับมาอยู่ได้โอเคกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วโอเคมาเอ้ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานเป็นไงล่ะครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปลองฆ่าดูนะทุกคนว่าเราจะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่าคือมีธนูมาอันเดียวคือไม่รู้ว่าจะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่าตอนเดี๋ยวเราจะมาลองกันอันดับแรกเลยคือเราต้องล่อฉลามใช่ไหมคือเราต้องใส่ตรงนี้ พร้อม แล้วไง แล้วไง พร้อมแล้วไงตอนนี้ล่ะ เอาไม้ไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวขอไปตัดไม้แป๊บนึงคือ พร้อมแล้วแล้วมันต้องทำยังไงต่ออ่ะ คือผมใส่ไปแล้วนะทุกคนผมใส่ไปแล้วอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่ออ่ะโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนไม้ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้ว โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยว คือผมต้องทำยังไงอ่ะ เนี่ยคือผมก็ใส่ไปแล้วอ่ะกุ๊ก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 ฉลามฉลามฉลาม เดี๋ยวผมต้องล่อฉลามมาใช่ไหม ไหนวะอุ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยตีทีละ60ไอตัวนี้เลยไอตัวนี้เลย เอา คือผมก็ใส่ไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยแต่ทำไมมันอย่างเนี้ย เลยต้องใส่ตัวนี้พร้อมด้วย อ๋อมันต้องเปิดเมื่อกี้เราปิดใช่ไหมแล้วก็ฉลามมันก็จะมา ดิมาดิอ๋อเราต้องมาตรงนี้ก่อนปึ๊บต้องเอาอันนี้ลงโอ้โหก็ไม่รู้เนาะก็ไม่รู้เนาะ หลังจากที่เราได้แล้วใช่ไหมคือเราต้องฆ่ามันอย่างนี้โอ้โหทีละ10ทีละ10ทีละ10มันออกไปได้ไหมอุ้ยอันนี้ก็ปิดด้วยเฮ้ยขังตายอันนี้เขาเรียกว่าขังตาย ขังตายขังตายใช่ไหมขังตายอุ้ยอุ้ยมันแรงแรงไปนะบางที มันเบาไป <laughs> เบาไป แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยเดี๋ยวขอแบบนั่งโซโล่ไปก่อนเนาะคือแม่งธนูแม่งเอามาเยอะปะเนี่ย เชือกโอ้ยเชือกยังเหลือสามารถคราฟธนูได้ปะเนี่ยเทปไม่ได้เอามาโอ๊ยตายแล้วมันจะฆ่าตายปะเนี่ย โอเคครับคือตอนนี้มันก็ใกล้จะเดี้ยงกันแล้วนะฮะทุกคนเลือดเหลืออยู่แค่27เท่านั้นนะฮะทุกคนมันก็จะตายกันแล้วโอ้โห <laughs> มึงตายสักที part 2ฆ่าใคร part 2ฆ่าใคร drop อะไรปะเนี่ยอ้าว เฮ้ย มันน่าจะ drop อะไรนะแต่ว่ามันน่าจะ bug อะดูดิ เดี๋ยว คือจริงๆมันน่าจะ drop เนาะแต่ว่ามันน่าจะ bug อะมันน่าจะ bug อันนี้ bug เลย bug เลยแหละ bug เลย bug เลยอันนี้ bug เลย โอเคนะก็คือเมื่อกี้ผมออกเกมเข้าใหม่นะทุกคนคือผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กแต่ว่าผมกลับเข้ามาผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันจะมีฉลามเหลือหรือเปล่าเนาะคือเรายังไม่ได้เก็บศพแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กอ่ะอุ้ยมันก็ยังเหลืออยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะสามารถเก็บศพมันได้หรือเปล่า เฮ้ยเก็บไม่ได้อ่ะหรือว่ามันเก็บไม่ได้อยู่แล้วว่าฉลามตัวเนี้ย โอ้ฉลามเวนเอ้ยฆ่าตั้งนานไม่ได้ให้อะไรด้วยโอ้โหเก็บอะไรก็ไม่ได้โหไม่มีประโยชน์เลยว่ะอย่างน้อยๆเราก็ได้ล้างแค้นก็แล้วกัน <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้ล้างแค้นก็แล้วกันนะทุกคน โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเอาสกรูกันสักหน่อยเนาะ สกรูคืออย่างที่รู้ๆกันนะว่ามันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยสกรูที่เราต้องการสกรูที่เราต้องการเลยนะฮะเนี่ยเราได้สกรูมา1อัน thank you ครับผม เดี๋ยวสวยสวยโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมโอ้โหคือไม่ต้องเอาลงก็ได้เราสามารถเดินผ่านมาเลย คือแล้วก็มันไม่มีอะไรต้องเอาแล้วนะตอนนี้คือเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มนอก part เนาะเดี๋ยวเรามาฟาร์มนอก part ได้สำหรับไอ้พวกนี้เราค่อยมานั่งเล่นนอก part กัน สำหรับไอ้พวกต้นไม้พวกนี้เนาะเดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มนอก part เดี๋ยวนอก part เดี๋ยวผมจะทำการมาฟาร์มใบตองไว้เยอะๆนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ใบตองผมขาดบ้านแล้วโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับแพกันเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะได้อันนี้มากเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปดูว่าเราจะไปเอาอันเนี้ยได้จากตรงไหนเนาะเนี่ยคือผมต้องการอันเนี้ย ต้องการอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือผมต้องการมากเลยทุกคนสามารถพบพิมพ์เขียวในเกาะคุณยังไม่พบพิมพ์เขียวนี้ คือเนี่ยผมอยากจะได้อันนี้มาก เนี่ยคือผมคิดว่าอันเนี้ย เหมืองแร่เหล็กว่ะทุกคนคือผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะสามารถที่จะ สิ่งนี้สามารถทำลายสิ่งกีดขวางบางอย่างได้คือเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะสามารถที่จะจัดเรียงไอ้พวกนี้ได้เนาะคือผมไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าเนาะคือผมคิดว่ามันเป็นค้อนอ่ะผมอาจคิดว่ามันอาจจะจัดเรียงได้เพราะว่าตอนนี้ผมอยากจัดเรียงแพของเราให้มันดูดีกว่านี้ คือผมอยากจะเอาอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้เอากองไฟมาไว้แทนตรงอันเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเกาะมันเป็นกึ่งกลางของแผนที่เลยเนี่ยมันเป็นกึ่งกลางของแผนที่เลยเว้ยทุกคนสำหรับตรงนี้เนาะตรงนี้อุ้ย เรียงได้แล้ว <laughs> โอเคนะทุกคนคือตอนนี้ผมก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เรียนได้แล้วคือเมื่อกี้ทำมั่วไอชิบหายได้เฉย <laughs> คือเมื่อกี้อะไรไม่รู้อะโอเคผมจะเอากองไฟมาไว้ตรงนี้คือตรงนี้จะเป็นกึ่งกลางเดี๋ยวผมจะเอาไว้เรียง เอ้ยเดี๋ยวผมกึ่งกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอาออกดีกว่า คือกลางนี่ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนกึ่งกลางเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะเอาออกทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยคือผมอยากจะเอาอันนี้ออกเอ้ยผมว่าเอาออกเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเรียงแบบให้มันดูดีกว่าเดิมเดี๋ยวขอไอ้เคลียร์ไอ้ของพวกนี้ออกไปไกลๆจากแถวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูใน part สักแป๊บนึงโอเคอะไรโอ้โห นึกว่าจะเรียงไม่ได้สุดท้ายมันเรียงได้เฉยตอนแรกคือผมคิดว่ามันเรียงไม่ได้ไงทุกคนโอเคเนี่ยกึ่งกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจาะรูไว้แบบนี้คือถามว่าทำไมต้องเจาะรูไว้แบบนี้คือผมจะทำการมาตกแต่งเว้ย คือต่อไปเราจะเล่นแบบสายตกแต่งกันแล้ว คือผมจะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ ฟึบฟึบ นี่แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวโหเชือกมึงไม่มี อะไรกันนะกันหนาวะเนี่ยคือผมจะเอาแบบไอ้รั้วมาล้อมรอบเว้ยทุกคน คือล้อมรอบมันจะเฟี้ยวปะวะ น่าจะเฟี้ยวอยู่หรอกมั้งคือผมจะเอารั้วไว้ล้อมรอบถามว่าทำไมต้องล้อมรอบด้วยคือผมจะเอาตรงเนี้ยไว้เป็นที่ตกปลาเว้ยเราจะเอาไว้ตรงเนี้ยเป็นที่ตกปลาเลยคือเราสามารถตกปลาได้ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าอนาคตคือผมจะขยายแพให้มันใหญ่กว่าเดิมคือผมจะมาตกปลาอยู่ตรงกึ่งกลาง อะไรประมาณนั้นแล้วก็ต่อไปเราสามารถที่จะอัปเกรดอันนี้ได้ด้วย อัปเกรดพื้นแพ จากพื้นธรรมดาเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าผมต้อง มีเชือกเยอะกว่านี้คือหลักๆเลยต้องมีใบตองคือผมต้องไปฟาร์มใบตองแล้วก็มา craft เป็นเชือกเนาะทุกคนโอเคก็น่าจะประมาณนี้ นะทุกคนอ่ะโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้กันไปก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะคือผมจะขออนุญาตไปฟาร์มนอก part ก็คือใบตองเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มใบตองนอก part คือหลักๆเลยคือผมจะไปฟาร์มใบตองแล้วก็จะเอาใบตองมา craft เป็นเชือกไว้เยอะๆไว้รอแล้วก็จะมา craft ใบตองไว้ craft เป็นไว้เป็นผ้าด้วยไว้แต่ทำ bandage คือใบตองตอนนี้ต้องการเยอะมาก แล้วก็ต่อไปหลังจากที่เราได้ใบตองปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำการขยายแพตรงนี้ด้วยขยายแพตรงนี้ด้วยตรงนี้ ขยายเลยแล้วกันนะพูดแล้วก็ทำแม่งเลยโอเค คือขยายแพตรงนี้คือผมต้องการพลาสติกด้วยคือผมจะฟาร์มแบบเยอะมากนะทุกคนคือตอนนี้พลาสติกของเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะเนาะเราก็มีน้อยเหมือนกันสำหรับพลาสติกเดี๋ยวผมต้องมานั่งฟาร์มเนาะแล้วก็จะนั่งขยายบ้านกันด้วยอะไรประมาณนั้น นะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจบนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่รับชมมาจบแล้วก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ไว้ผมด้วยก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวผมต้องทำการสร้างแพให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ให้มันห่างเนี่ยผมจะสร้างให้มันห่างจากเหลี่ยมอันเนี้ยมา3ช่องตอนนี้เอาให้มันห่าง3ช่องมาก่อนคือมันเหลือข้างๆไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะได้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวขยายเลยแล้วกันเนาะ ผมต้องการอ่ะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มพลาสติกเพิ่มก็ได้โอเคขยายแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยอีกหนึ่งอันโอ้ยพอปะเนี่ย โอเค อุ้ยยัง อุ้ยพอเฉยโอ้โหอย่างใหญ่เลยดิโอ้โหเดี๋ยวผมค่อยเรียงนะทุกคนเดี๋ยวผมค่อยเรียงแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะแบบ ขยายออกไปเนี่ยขยายออกไปสักหน่อยเพื่อที่เราจะสามารถที่จะ ทำเป็นแบบพื้นที่แบบ เอ้ยตกปลานี่ผมว่ากลางแมปนี่ผมว่ามันไม่เฟี้ยวว่ะเอาไปเอามานะตกปลานี่ ผมว่ากลางแมปไม่เฟี้ยวว่ะกลางแมปไม่เฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวขอต้องย้ายตกปลานี่เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปฝั่งอื่นแล้วแม่งอันนี้เอาอ๋อ ตกปลานี่เดี๋ยวผมจะเอามาไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกันเนาะ ตกปลาผมจะเอามาไว้ฝั่งข้างบน ผมจะเอามาไว้ฝั่งข้างบนเนาะสำหรับตกปลาแล้วก็ตรงนี้ผมจะทำการปิดไว้ปิดไว้เลย เดี๋ยวผมจะเอากองไฟมาไว้ตรงกึ่งกลางแมปเพราะว่าผมต้องการกองไฟอยู่แล้ว เพราะว่ากองไฟมันคราฟได้แค่อันเดียวคือเราจะเอามาไว้กึ่งกลางแบบเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตรงนี้กลางแบบนะแล้วเราก็จะ ต่อจากกองไฟนี้ปุ๊บแล้วก็จะไปข้างบน เราจะต่อมาฝั่งขวาฝั่งข้างบนฝั่งนี้เราจะเอาไว้ตกปลาฝั่งข้างนี้เอาไว้แบบ ปลูกผักอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะเอาแบบฉมวก ไว้ตรงกลางเพื่อที่เราจะได้การฉลามด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ ปล่อยไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะเพราะว่าคงจะอีกนานเนาะ ฉมวกนี่เท่าที่เห็นนั้นทุกคน นี่ไงฉมวก เนี่ยมันคราฟได้แค่8อันเว้ยทุกคน มันคราฟได้แค่8อันเดี๋ยวเราต้องคราฟเราต้องแบบวางให้มันถูกที่ด้วยโอเคแต่ว่าอันนั้นไว้เรื่องของอนาคตแต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวผมขอไปนั่งฟาร์มกันไปก่อนก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ผมก็วางแผนไว้แล้วแต่ว่าเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะโอเค